สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูสองคนนะคะ ก็จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมกันนะคะ คุณครูชื่อครูหญิงค่ะ
ส่วนคุณครูนะคะ ชื่อครูไดค่ะ
ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมนะคะ ครูไดจะทำอะไรก่อนเอ่ย
ครูไดจะมาพาเด็กๆไปท่องคำคล้องจองกันค่ะ เด็กๆพร้อมฟังกันหรือยังเอ่ย พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวคุณครูจะท่องคำคล้องจองให้หนึ่งรอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาท่องคำคล้องจองพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวฟังคุณครูก่อนนะคะหนึ่งรอบนะคะหนึ่งสองสามคำคล้องจอง สัตว์น้อยน่ารัก สัตว์น้อยน่ารักในป่าหมีแพนด้านั้นขอบตาดำ เสือใหญ่ตัวหนึ่งนั่งฟัง ส่งเสียงดังลั่น ป่าเจี๊ยบเจี๊ยบ เอ๊ะนั่นมันเสียงอะไร หันมองไปใช่ลิงหรือเปล่า มะพร้าวหล่นตกลงมา กะรอกจ๋าวิ่งมาทันใด โคอาล่านั้นก็ดีใจ กินใบไม้สุขใจจริงเอ่ย เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ฟังทันกันไหมเอ่ย งั้นเดี๋ยวเด็กๆและคุณครูมาท่องกันหนึ่งรอบพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม คำคล้องจอง สัตว์น้อยน่ารัก สัตว์น้อยน่ารักในป่า หมีแพนด้านั้นขอบตาดำ เสือใหญ่ตัวหนึ่งนั่งฟัง ส่งเสียงดังลั่นป่าเจี๊ยบเจี๊ยบ เอ๊ะนั่นมันเสียงอะไร หันมองไปใช่ลิงหรือเปล่า มะพร้าวหล่นตกลงมา กะรอกจ๋าวิ่งมาทันใด โคอาล่านั้นก็ดีใจ กินใบไม้สุขใจจริงเอ่ย เป็นไงบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมเอ่ย
คล้องจองเสร็จกันแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆเต้น เด็กๆลุกขึ้นมาเต้นพร้อมคุณครูนะคะ พร้อมกันแล้วลุกกันเลยค่ะ เด็กๆยืนขึ้นกันหรือยังคะ มาเต้นพร้อมคุณครูนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม เจ้าแมวอยู่ไหน เจ้าแมวอยู่ไหน เมียวเมียวเมียว เมียวเมียวเมียว สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนลา สวัสดี เจ้ามาอยู่ไหน เจ้ามาอยู่ไหน ห้องห้องห้อง ห้องห้องห้อง สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนลา สวัสดี เจ้ากบอยู่ไหนเจ้ากบอยู่ไหน อบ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 สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนละ สวัสดี เจ้าเป็ดอยู่ไหนเจ้าเป็ดอยู่ไหน แควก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 สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนละ สวัสดี เด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ เต้นพร้อมคุณครูสนุกกันไหมเอ่ย กิจกรรมต่อไปนะคะ คุณครูจะเล่านิทานให้เด็กๆฟังนะคะ เด็กๆมาตั้งใจฟังกันนิทานกันเถอะค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ไปกันนะคะ คุณครูจะเล่านิทานให้เด็กๆฟังแล้วนะคะ เด็กๆเห็นอะไรเอ่ยที่หน้าปกหนังสือนิทานเห็นอะไรบ้างคะ
เห็นอะไรบ้างเอ่ย
เห็นเด็กใช่ไหมคะ เด็กสองคน นิทานเรื่องนี้นะคะมีชื่อว่า พอเพียงขี้แกล้งค่ะ แต่งโดย นางสาวเกวลินดีดวงพันธ์ค่ะ นิทานเรื่องพอเพียงขี้แกล้ง ในช่วงปิดเทอมหน้าร้อนปีนี้ พอเพียงกับพลอยใส มาหาคุณตาที่บ้านสวน สวัสดีครับคุณตา สวัสดีค่ะคุณตา พอเพียงและพลอยใส สวัสดีทักทายคุณตา สวัสดีจ้ะหลอนๆ คุณตาตอบรับ พลอยใสเป็นเด็กเรียบร้อย ส่วนพอเพียงเป็นเด็กดื้อ ชอบแกล้งพลอยใส แต่ถ้ามาหาคุณตาที่บ้านสวน พอเพียงจะไม่กล้าแกล้งพลอยใส เพราะว่ากลัวคุณตาดุ เด็กๆชอบไปเล่นที่ฟาร์มกับพวกเหล่าสัตว์ แต่ก่อนจะไป เด็กๆถือถังน้ำไปตักน้ำที่บ่อน้ำก่อน เจ้าตูบดีใจที่เห็นพอเพียงกับพลอยใส รีบวิ่งไปทักทายเห่าร้อง ห้องห้อง พอเพียงได้ยินเสียงร้อง มอ มอ อยู่ในโรงนา ก็รีบวิ่งไปทันที พลอยใสรีบมาไวๆ ได้ยิน ได้ยินเสียงลูกวัวร้อง พลอยใสได้ยินก็ดีใจมาก รีบเดินไป ไปเจ้าตูบก็รีบวิ่งตาม พอให้น้ำวัวเสร็จ พลอยใสก็เอาหญ้าไปให้แกะ ส่วนพอเพียงก็นั่งเล่นกับลูกแกะที่อยู่ในกองฟาง ลูกแกะ ตัวน้อยวิ่งเล่นส่งเสียงร้อง แบะ แบะ อยู่ในกองฟางห้าตัว เย็นแล้วนะหลานๆ รีบกลับมาอาบน้ำกินข้าวก่อน พรุ่งนี้ค่อยมาเล่นกันใหม่ คุณตาร้องเรียก พอเพียงตอบว่า ได้ครับคุณตา พลอยใส บอกคุณตาว่า ได้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นกันใหม่ก็ได้ เช้าวันใหม่ พอเพียงกับพลอยใสตื่นตั้งแต่เช้ามาให้อาหารเป็ดและไก่ที่อยู่ในเล้า ลูกไก่ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบอยู่ในเล้า ส่วนลูกเป็ดร้องกาบกาบ ลอยเล่นน้ำอยู่ในหนองสระ พอเพียงกับพลอยใสให้อาหารเป็ดและไก่เสร็จแล้ว พลอยใสชวนพอเพียงไปเล่นกับหมาและแมว เจ้าแมวเดินนำพลอยใสไปหาลูกแมวที่อยู่ในกล่อง ลูกแมวหลายตัวร้องเมียวเมียว ส่วนพอเพียงนั่งเล่นกับเจ้าตูบ พอเพียงกับพลอยใสเอาแครอทไปให้กระต่ายที่อยู่ในกรง กระต่ายน้อยแสนซนวิ่งวนไปมา คุณตาเคยบอกว่าในกรงมีกระต่ายเจ็ดตัว พลอยใสนับกระต่ายที่อยู่ในกรง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัว ในกรงมีกระต่ายเจ็ดตัว ระหว่างเดินทางกลับบ้าน พอเพียงเดินไปเจอหนอนที่เกาะอยู่บนใบไม้ พอเพียงรู้ว่าพลอยใสกลัวหนอน พอเพียงด้วยความขี้แกล้ง พอเพียงจึง เอาหนอนมาแกล้งพลอยใส พอเพียงโยนหนอนไปทางพลอยใส พลอยใสตกใจกลัว รีบวิ่งหนี พลอยใสส่งเสียงร้อง คุณตาขาช่วยหนูด้วย หนูกลัว พอเพียงแกล้งหนู ฮือ ฮือ พลอยใสนั่งร้องไห้ คุณตาจึงเรียกพอเพียงมาหา แล้วถามว่าทำไมพอเพียงถึง แกล้งพลอยใส พอเพียงรู้สึกผิด กล่าวคำว่า ขอโทษครับ ต่อไปพอเพียงจะไม่แกล้งพลอยใสอีกครับ วันต่อมา พลอยใสเอาอาหารไปให้เจ้าตูบ พอเพียงเดินมาบอกพลอยใสว่า เราขอโทษนะพลอยใสที่แกล้งพลอยใสเมื่อวาน พลอยใสตอบว่าไม่เป็นไรจ้ะ เราให้อภัย พอเพียงสัญญากับพลอยใสว่าต่อไปจะไม่แกล้งพลอยใสอีก แล้วทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนรักกันเหมือนเดิม พอเพียงกับพลอยใส จึงไปเล่นที่ฟาร์มและให้อาหารสัตว์อย่างมีความสุข นิทานก็จบลงแล้วนะคะ เด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ ได้ข้อคิดอะไรเอ่ยจากนิทานเรื่องนี้ เรามาทบทวนกันนะคะว่าสัตว์ต่างๆที่คุณครูได้สอนเด็กๆไปเนี่ยมีตัวอะไรบ้างเอ่ย มีอะไรบ้างคะครูได
มีอะไรบ้างคะเด็กๆ มี อันนี้อะไรคะ
มีแพนด้า
มีแพนด้าใช่ไหมคะ และนี่ล่ะ
เสือหรือเปล่านะ
เสือหรือเปล่า ใช่ค่ะ นี่คือเสือนะคะ แล้วนี่ล่ะ นี่อะไรเอ่ยคะเด็กๆ
กระรอก
กระรอกนะคะ แล้วอันนี้ล่ะ ที่ร้อง เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก เขาเรียกว่าอะไรคะเด็กๆ
ลิง
ลิงนะคะ
อ่าเจ้าลิง
แล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้อะไรเอ่ย
โคอาล่ามาร์คใช่ไหมคะ
อ่า โคอาล่ามาร์กนะคะ
ต่อมาเรามาทบทวนสัตว์ที่อยู่ในนิทานเล่มนี้นะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่ามีสัตว์กี่ตัวนะอ่าเรามาทบทวนกันเถอะเอาชื่อสัตว์อ่ามีตัวอะไรบ้างคะ มีสุนัข
อันนี้อะไรคะเด็กๆ ตัวอะไรเอ่ย ที่ร้องมอมอ วัวใช่ไหมคะ เออ แล้วนี่ล่ะคะ นี่ตัวอะไรคะ ไก่ใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ แล้วนี่ล่ะ ร้องว่ายังไงคะพี่หญิง
แบะแบะ
อันนี้เขาเรียกว่าแกะใช่ไหมคะ แล้วต่อมาล่ะคะ แมว ใช่ค่ะแมว แล้วนี่ล่ะ ขนปุยปุย เรียกว่าอะไรคะ กระต่ายนะคะ แล้วสุดท้ายล่ะ อะไรคะ เป็ดค่ะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็ดนะคะ
เก่งมากค่ะเด็กๆอ่าเดี๋ยวทีนี้คุณครูจะถามเด็กๆนะคะว่ามีตัวอะไรบ้างอยู่ในนี้ แล้วแต่ละตัวส่งเสียงร้องยังไงเอ่ย ตัวแรกนะคะ สุนัข สุนัขร้องยังไงคะ ห้องห้องค่ะ
ห้องห้อง
เก่งมากค่ะ ต่อมาเป็นวัว วัวร้องยังไงเอ่ย
มอมอ
มอ มอ เก่งมากค่ะ ต่อมาเป็นไก่ ไก่ร้องยังไงคะ กุ๊กกุ๊กอ่าแล้วลูกไก่ล่ะคะ
ใช่ไหมคะ
เจี๊ยบเจี๊ยบเก่งมากค่ะ ต่อมาเป็นแกะ แกะร้องยังไงคะ แบะ
แบะ
แบะอ่าเก่งมากค่ะ และสุดท้ายตัวอะไรเอ่ย เป็ด เป็ดร้องยังไงคะ กาบกาบอ่าเก่งมากๆค่ะเด็กๆ
กาบกาบ
ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ สนุกกันไหมเอ่ย
สนุกกันใช่ไหมคะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ จัดกิจกรรมแบบนี้ให้เด็กๆอีกนะคะ ถ้าเด็กๆตั้งใจฟัง ตั้งใจทำกิจกรรมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ